สวัสดีครับ
สบายดีไหมครับ
สบายดีมากครับ
อืม จ้ามาพบมาพ้อกับแม่เอ็มม่าอีกเลยจ้า อืม วันนี้สิพาไปเที่ยวได้
ค่ะ
วันนี้จะไปเที่ยวไหน
วันนี้จะไปเที่ยวเที่ยวที่
ขับรถเล่นเหรอ
ขับรถเล่นกับพ่อกับแม่
อืม อืม
ที่อยู่บ้านค่ะ
อืม นิกกี้มาไม่ได้เนาะมันไกลเนาะ
ไกล เพราะว่าจะ เพราะว่าจะกลัวบอก
เบิ่งวิวได้จ้าพี่น้องหาเบิ่งวิวงามบ่ อืม ค่ะเมืองนอร์เวย์ส่วนมากก็มีแต่ภูเขากับทะเลนี่แหละ เว้าได้อีหลาสิเว้าหยังลูก
ถ้ามันถ้า ถ้าหนูว่ามันสวยต้องบอก ต้องบอกว่าที่ ยกป้อง
อ๋อเอมม่าบอกว่าถ้าบอกว่ามันสวยถ้าวิวสวยต้องยกโป้นะเอมม่าบอกเวลาดูคลิปต้องยกโป้ด้วยยกโป้ให้แม่ใช่ไหมลูก อืมอีหลาคือน่ารักแต่ต้องยกโป้ภาษาลูกสาวว่า อืม งามบ่พี่น้อง พ่อแม่ลูกพากันขี่รถเที่ยวมานี่สามคนจ้ะ พี่เอ็ดพี่ออยบ่มานำใหญ่แล้ว ขออนุญาตซูมนะจ๊ะ เว้ยซูมก็ซูมเราจะไปขออนุญาตอันนี้ก็เป็นสถานที่น้อยๆอีกทีหนึ่งจ้ะ อันนี้เขาเจ้ามาจอดรถอยู่นี่ละกัน มาจอดรถอยู่นี่ละกาให้ไปย่างย่างเล่นนะจ๊ะ ตรงนี้ก็เหมือนกันคิดว่าเขาบ่ให้ขับรถขึ้นไปจะสำหรับพวกยางเห็นไหมจ๊ะพวกอันสวนะสามคนนะเห็นบ่ ละกาเห็นดอกไม้อันนี้จะงามงามตอนแม่เอมม่ามานอร์เวย์ใหม่ๆแม่เอมม่าก็ว่าดอกไม้แบบนางเครื่องลงมาเธอแรกนะจะมาเยี่ยมผู้บ่าวสามเดือนเนาะแต่มาเล่นน้ำผู้บ่าวป้าดบ้านเธอคือดอกไม้งามแต่ผัวว่าบ่แม่นดอกไม้นะว่าซะมันเป็นอันดอกอีหยังก็ภาษานอร์เวย์ก็ว่าเลือว่าทันน่าจะดอกหญ้าอันเนี้ย เลือว่าทันบ่ว่าแม่นบ่ว่าอืมนี่แหละงามพี่น้อง ไปไปเบิ่งจุดใหม่กันอีกวันนี้เฮานะมองยางมองที่ไปนี่ก็คือนี่แหละจ้ะคือคือเขาเจ้าก็บอกถนนบอกเส้นมันแต่ว่ายางไปทางใดอหย่างจังไรจ้ะอันนี้แม่มาบ่มั่นใจเด้อเพราะว่าบ่ได้เก่งภาษาเดี๋ยวสิไปถามหมู่แล้วคิดว่าเป็นประวัติของของตรงนี้นะจ๊ะ เนี่ย เห็นบ่มีการหามคนอาจจะเป็นมองเผาคนเผาหยังอ่านบ่ออก เดี๋ยวสิไปถามหมู่มันก่อนเนาะ ไอ้เนี่ยเขาเจ้าก็บอกว่า stikk ut ก็หมายถึงว่าเฮากลับไปย่างนั่นแหละจ้ะ ไปย่างเล่นได้ทางนี้ แต่แม่มาย่างไปแป๊บเดียวแค่นี้บ่อยากไปไกลจ้ะ ย่างมาถ่ายรูปชมวิว Hva er det, Ove? Det er på midten? Småøy, hva er det? Det? Litt. Um, จ้ะอันนี้มันเป็นก้อนหินใหญ่จ้ะเห็นบ่ก้อนหินใหญ่นี่หมายถึงว่าคันเรือมากลางคืนกะอ่า มันจะมีไฟตลอดนะจ้ะกลางคืนเพราะเรือแบบว่าขับมาเนาะเรือคำลำใหญ่ลำน้อยเขาก็ให้รู้ว่าเออตรงนี้มันมีก้อนหินก้อนใหญ่นะระวังนะก็คือต้องเปิดไฟตลอดนะจ๊ะอืม อันนี้ พ่อลูกผูกจิต พ่อลูกผูกพันจ้ะ ไปแล้วยางก่อน สีภรรยามัวแต่ถ่ายรูปเนาะถ่ายแต่วิดีโอ อากาศดีจ้ะมื้อนี้เขาเจ้ากับพาลูกพาหลานมายาง คุณยางลงไปทั้งบุญ หลายคนมายางคือกัน อันนี้สิเป็นสะพานอัน แอตแลนติกด้วยจ้ะทั้งนานี่ เดี๋ยวแม่เอ็มมาสิพาขับรถ รถแทรกเตอร์ครับขึ้นสะพานเลยด้วยพี่น้องว่าเป็นสะพานนี่ด้วยจ้ะแอตแลนติกนะพูนข้างหน้าอีกหน่อยหนึงจ้ะแต่ว่าก็ให้เบิ่งวิวเด้อ วิวก็งาม วิวข้างๆนะ นี่เด้อสิขึ้นไปทั้งสะพานนั่นเลยด้วยจ้ะเนี่ยสะพานอันนี้ เป็นสะพานอ่าแอตแลนติกของนอร์เวย์ที่สวยที่สุดในนอร์เวย์ด้วยจ้าเนี่ย ถนนเนี้ยถนนเส้นเนี้ย แล้วก็เป็นสะพานที่งามที่สุด ในนอร์เวย์นะจ๊ะอืม อันมันเนี่ย สูงแฮง โอ้เดฟิสแกโอ้ยพระเจ้าตกป่าอยู่ข้างๆเรือน้อยๆสี่ห้าลำพี่น้อง แต่ว่ากระทายบ่ได้อยากทายสะพานให้เบิง หน้าฮ้อนคนก็มาหลายจ้ะอันนี้ยังหน้าหนาวก็มาเห็นบ่ตรงนี้จะพักกันยางได้เป็นสะพานจ้ะแต่ว่ามื้อนี้แม่เอมาสิบ่ยางเพราะว่าข้านยางยางดูได้มื้อหน้าก่อนอันนี้แค่ขับรถมา
ถ้าเป็นอันนั้นอยาก
มาผ่านให้เบิง
ถ้าเป็นอันนั้นเอ็มไม่อยากไป
ไม่ไปวันนี้ค่ะ หนูจะไปเหรอ เอาลูกสาวว่าจะไปเอ็มมาฮูวินกูรุน มาทูดดู
Kan bol bol
อย่า พอเพิ่นว่าไปผู้เดียวรถพอเพิ่นว่า
Bli meg jo.
บอกเอ็มมาไปผู้เดียวรถพ่อกับเบื่อคือกัน แม่กับเบื่อคือกัน เออ เบื่อยางหมอกนี้เนาะ ถนนเลยถนนสะพานแอตแลนติกมาเลยนะจ้ะสิพาไปเบิ่งหมองนี่ก็คือเข้าเจ้าหาก้อนสร้างนี่จ้ะดำๆเนี่ยสร้างมาได้ประมาณสี่ห้าปีจ้ะเนี่ยตรงนั้นเป็นร้านอาหารทางในจ้ะมีห้องน้ำ
ส้มตำส้มตำ
ตึกนี่แหละจ้ะที่ เนี่ย แม่เอม่ามาซื้อบ่อยากทายต่ำนะจ๊ะเพราะว่ามันสิเห็นคน เคยมาเธอหนึ่งแหละมาซื้อวัฟเฟิลจ้ะวัฟไปเบิ่งราคาแล้ววัฟเฟิลสี่สิบโคน แม่เอม่าบ่ซื้อเลยจ้ะบอกลูกว่าไปถ่ากินอยู่บ้านบัดนี้ มาข้าวหน้าจ้ะก็เลยเฮ็ดวัฟเฟิลมานำ
ส้มตำ
อันสำหรับแม่มาว่าแพงแฮงจ้ะวัฟเฟิลสี่สิบโคนแต่เข้าใจว่าเข้าใจเขาเจ้าอยู่จ้ะเพราะว่าที่เซาหรือตรงนี้มันอาจจะแพงจ้ะอืมมันอาจจะแพงแล้วมันไกลหมู่บ้าน มันก็เลยแพงก็เลยบ่ซื้อจ้ะ วิวก็งามงามเห็นบ่โคตรมากบักหลายเลยแต่ว่ามันถ่ายกับเจ้าบ่ได้เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง
ส้มตำส้มตำ
ตรงนี้แหละที่มาซื้อแล้วมันแพงนะวัฟเฟิล ข่อยก็เลยบ่กินเลยเห็นไหมล่ะ อากาศดี เอ็มมากกะห่าวดองดองนะจ้าเห็นเรือบ่ อากาศดีเขาเจ้าก็มาตกป่าจ้ะเนี่ย สี่หาลำอยู่เนี่ยลำน้อยๆตกป่า อืม แม่เอมากับเอมาย่างมาอีกทางหนึ่งเพิ่นให้พ่อเพิ่นย่างไปอีกทางหนึ่งจ้ะคือมันเข้าได้สองทางพุ่นเพิ่นว่าเห็นพ่อแล้วว่าซั่นพุ่นทางหน้า อันนี้ตรงนี้ก็เคย ลงมาถ่ายรูปเลยได้จ้ะ ใส่ชุดงามๆมาถ่ายผลได้ตอนนั้นเนาะ อันนี้ก็มันก็บ่มีหม่องเที่ยวหม่องใดเนาะจ้ะแถวนี้ก็ก็เบื่อแล้วนะจ้ะก็บ่ได้ลงไปถ่ายเนาะโอกาสดีๆก็ยังสิเอาเฮ็ดอาหารให้อย่างมาแต่ก่อนก็พากันเอาอาหารไทยเอาอย่างมานั่งกินนี่แหละนี่แถวนี้อืม อืม นี่มันเห็นพอแล้ว ไปวิวใหม่ก่อน แดดดีมื้อนี้นะ นะเจ้าก็ลงไปถ่ายรูปเหมือนกัน เอ็มมาสอนวิว ไปสิพาลงไปเบิ่งข้างล่างนะจ๊ะ อีหล่าลงไปเบิ่งข้างล่างปะ ย่านเตี่ย มันจะตกมันจะตก มันมีหม่องหนึ่งเด้อเดี๋ยวสิพาไปทายจ้ะ อันเดี๋ยวยางก็ไปไปทาย มีมีมือหนึ่งเขาเจ้าลงเฟซผู้ชายสามคนหรือห้าคนจะหมายถึงว่าอยากไปเซลฟี่เจ้าของนี่ล่ะ อ่าลงไปทายอันตรงประมาณนี้จ้ะแต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยแล้วที่นี่พอดีคลื่นนะจ้ะมันมาแห้งยายพาหลานสองคนยางขนาดรักได้พี่น้อง มันสาวซ้ำน้อย สาวซ้ำน้อย สุดรอคอยกับลูกเพิ่น มองนี่ทะเลน้ำ นิ่ง <laughs> มาเที่ยวเนี่ยคือคืนฮอดคุณยายทองมาอีกเลยด้วยจ้า เนี่ยพาคุณยายทองมามาเล่นอยู่เด้ ตอนเพิ่นมาเที่ยวนอร์เวย์สามเดือน เดี๋ยวสิพาอันไปเบิ่งปูใหญ่เด้อพวกเจ้าจะเคยเห็นปูใหญ่นอร์เวย์บ่แม่คืนจิตญาณแท้ คืนทำไมนะกลัวจังคืนน่ะพาไปเบิ่งปูใหญ่แล้ว ปูใหญ่พี่น้องเห็นบ่ ปูใหญ่ <laughs> โอ้ยเยยเยยเยย เบิ่งกล้าม โอ้ยกล้ามมันกินได้สองครอบครัวพุ่นเลยเนาะพี่น้องเนี่ย อ๋อขามันก็บักใหญ่ โอ้ เออยายายาสตัมอ่ะ อันเขาเจ้าก็เห็นให้เบิ่งแบบว่า ขยะที่มันติดมาอยู่ตรงนี้นะจ๊ะมันติดมา พัดมาจากทะเลก็คือแสดงให้เห็นเป็นในในว่า เอ่อขั้นทิ้งขยะอีหยังก็ให้เก็บไปบ้านไปหยังอย่ามาทิ้งตรงนี้นะจะเห็นบ่เอามาเห็ดปูได้ตัวบักใหญ่นั่นความหมายของเขานะอืม ถ่ายบ่เบิดทั้งตัวเนาะ
มันมีมันมีสัตว์อยู่ตรงนั้นไหม
มีสิปลาไง ปลานะที่เป็นสัตว์แล้วก็กุ้งแม่ว่านั่น อีหลาย่านบ่ย่านตกบ่
อืม
อืมกระโดดบ่
เนี่ย
ย่านเตี่ย ไม่สันดอก
อันนี้มีไฟไหม
ฮะ
นี่มีไฟไหม
ไม่รู้ค่ะ บ่รู้คือกัน
ไม่อันนี้มีไฟไหม
โอ้อันนี้ไม่มีไฟสตรมเขาเรียกไฟฟ้าลูก ไม่ใช่ไฟอย่างเดียวพูดที่ไฟฟ้าค่ะ
ฟ้า
อืมไฟฟ้า
ไฟ
เอ้า พี่น้องวิวงามบ่ งามคักงามแน่ ไปจ้ะคุณสามีถ่ายอยู่รถแล้ว จะเฝ้าไปมาเข่ากล้องกับแม่ก่อน <laughs> คุณสามีถ่ายอยู่รถแล้วจ้ะ วิวงาม
ดูรถอันนั้น
เท่ปะ
เท่ เท่จังนะ
อืม นี่แหละจ้า ที่ขับรถผ่านมาน่ะ สะพานอันนี้แต่ก่อนเหรอลูก
ค่ะ
ใช่ไหม เออมันก็เป็นประวัติของเกี่ยวกับอ่าสะพานตรงนี้แหละจ้ะถนนสะพานตรงนี้แหละเห็นไหม เนี่ยเป็นวันเก่าๆแต่ก่อน
อันนี้เป็นตอนที่เอ็มมาเป็นเบบีเหรอ
อัน อ่า แลนแข่งกันกับลูกพี่น้องเอ้ย เอาเอาเอา โอ้ ฮ่าฮ่าฮ่า เอ็มม่าแพ้แล้วแม่นบ่ เอ้าบ่ได้แพ้นะ โว้ยหอมขนมอันวัฟเฟิลได้พี่น้องไอ้ขนมรังผึ้งเด้ มันบ่ซื้อดอก ไปเฮ็ดกินอยู่บ้าน ร้านนั้นอยู่ข้างล่างเห็นไหม ร้านข้างล่าง ร้านข้างล่างของน้ำน้ำ เอ็มม่าลงทางไหนทางเก่าอ่ะ ไปไปรถพ่อไป